จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างบุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่งกราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักวันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับรายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่ารายการนี้มีแต่สาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวัน สำหรับวันนี้อำนาจมีหนึ่งในวัตถุมงคลที่ปลุกเสกพิธีใหญ่น่าเก็บสะสม นั่นก็คือเหรียญของหลวงพ่อวัดดอนตันจังหวัดน่านหรือพระอาจารย์สุพจน์นะเหรียญรุ่นนี้ถูกจัดสร้างขึ้นมาเนี่ย ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยที่วัดพระพาจังหวัดนนทบุรี อืมในงานสร้างพระอุโบสถนะนะ ก็จะมีเกจิเยอะแยะมากมายทั่วประเทศนะครับมาร่วมกันอธิษฐานจิต ซึ่งก่อนจะนำเข้าพิธีเนี่ยนำไปถวายกับหลวงพ่อวัดดอนตันเนี่ยอธิษฐานจิตเดี่ยวก่อนแล้ว ทีนี้นะมีเทคนิคในการสังเกตแล้วก็ดูง่ายๆนะครับ พี่น้องไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะโค้ดเคิร์ดนี่ไม่ต้องไปสังเกต เหรียญมันจบที่เบอร์ตัดนะพี่น้องสังเกตบริเวณ เนี่ย ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับบริเวณ ใบหูหลวงปู่นะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นรอยฟันเฟืองเป็นบั้งนะครับถ้ามีแบบนี้พี่น้องเช่าได้เลยเห็นไหม มันจะเป็นบั้งนะครับบั้งเรียงกันเลยที่ขอบบนประมาณแค่เนี้ย ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่เห็นชัดเจนเลยนะเป็นบั้งเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่งเรียงกันนะอยู่แค่ตรงนี้ ถ้าใครดูไม่ทันหรือสังเกตไม่เขาเรียกว่าสังเกตไม่รู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้หลังคลิปแล้วกัน เป็นหนึ่งในเหรียญที่ต้องบอกเลยว่าใครไม่เก็บตอนนี้ก็ไม่เป็นไรสมัยก่อนนี่ สองพัน กว่าบาทเลยนะพอสุดยอดพิธีพุทธาภิเษกนะรายชื่อของเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนี่เก่งๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทิวัดป่าเรไรจังหวัดสุพรรณบุรีพ่อแช่มวัดดอนยายหอมพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูเจ้าคุณสนิทวัดศิลาขันธ์ พ่อจ้วนวัดพุทธบาทเขาลูกช้างนะครับ หลวงพ่อโพ นะครับหรือหลวงปู่ทูตวัดโพนิมิตรหลวงพ่อแก้ววัดลาดปทุมคงคารามแล้วก็หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงพ่อจวนวัดหนองซุ้มพ่อเสงวัดกุลยานิมิตรหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงปู่บุญมาวัดมงคลคีรีเขตนะครับพ่อคูณวัดสระแก้วพ่อนอวัดกลางท่าเรือ พ่อหงนะครับวัดชลคามพ่อเสงวัดบางนานะครับพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปู่เทียมวัดกษัตริย์พ่อคงวัดวังสัมปรส นะครับพระอาจารย์ศิลป์วัดปลายคลองนะครับพระอาจารย์ไพลินวัดดอนพ่อกี่วัดหูช้างปู่ค่ำวัดวังว่า พ่อคามวัดกลุ่มหักพ่อทิวัดหนองสวงพ่อพองวัดจักรนะฮะครูบาอินถาพ่อสูตรวัดกาหลงนะครับ หลวงพ่อพยนต์วัดเกตหลวงพ่อประสิทธิ์วัดไซน้อยพ่อเกตวัดปากน้ำนะฮะพ่อเก๋แหมสำเนียงอำนาจเนาะหลวงพ่อจำรัดวัดเกาะสมอ หลวงพ่อบรรจงวัดบางวัดบางแพรกวัดบางแพรกใต้นะพระอาจารย์ตีวัดพรมแล้วก็หลวงปู่บุญมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับเท่าที่ผมจำได้ประมาณนี้และเหรียญนี่แกะพิมพ์สวยสดงดงามเหลือเกินเลยเออนะครับพี่น้องจำไม่ง่ายเลยพลิกดูตรงนี้ มันจะมีรอยบั้งแบบเนี้ยเป็นแท่งเรียงกันอยู่แค่ ประมาณ เนี่ยประมาณแค่เนี้ย นะครับ สังเกตได้เลย แค่นี้แหละจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ดูไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ตัดไว้ให้เนาะวันนี้น่าก็มีของดีพิธีใหญ่มาแนะนำให้กับพี่น้องนะครับใครที่ สะสมหรือชื่นชอบนะครับเหรียญที่แกะพิมพ์ที่สวยนะครับเหรียญที่มีประสบการณ์ดีๆพิธีใหญ่เนี่ยเหรียญรุ่นนี้ก็น่าเก็บอืมซึ่งหลวงพ่อวัดดอนตันเนี่ย เป็นหนึ่งในพระเถระที่มีชื่อเสียงโด่งดังสุดแล้วในยุค สองพันห้าร้อย ในเขตจังหวัดน่านเพราะว่าวัตถุมงคลของท่านขึ้นชื่อเรื่องประสบการณ์สูงนะวันนี้น่าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ